กำลังพ่วมออก อันนี้คือกันครับนี่พี่น้อง อันนี้กินได้แล้วเด้อครับ มันดก นี่ข้อดีของเขาคือบักพริกกะเหรี่ยง นี่แหละที่ ที่กำลังเพาะแล้วก็กำลัง ปลูก หมู่นี้ก็ปลูกทยอยปลูกใส่กระถางนะครับนี่ พอพี่น้องถามมาหลาย
อันนี้หว่านเสร็จเราก็สิ เอามาหว่านอีกนะครับนี่ นี่เอามาหว่านลงอีก นี่พี่น้อง พริกกะเหรี่ยงนะครับ เบี้ยกำลังขึ้นสูง
ข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเฮา นะครับเบิ่งพืช นะครับต่างๆที่ปลูกไว้ นะครับในกระถางนะครับเด้อ ล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าล้อ รถยนต์นะพี่น้องอันนี้ก็ เป็น ลูกพริกกะเหรี่ยงนะครับเด้อนี่ กำลัง นะครับ พร้อมตั้งต้นได้แล้วก็เป็นเบี้ย ระหว่างนี้ก็เป็นเบี้ยบักพริกกัน เขียวเฮาหรือว่าพริก จินดาเฮานะครับที่เฮาปลูกไว้นะครับเออหว่านทิ้งๆไว้เพื่อที่ เอาต้นกล้ามันครับไปปลูกต่อนะครับเด้อก็บ่งามปานใดดอกพี่น้อง นี่นะครับก็ กำลังเพิ่งปลูกไปได้ สองสามมื้อครับนี่เบี้ยนี่เป็นพริกกะเหรี่ยงเฮานะครับนี่ เพิ่งปลูกไปนะครับเด้อ นี่แต่ว่าก็คิดว่าสิติดแล้วล่ะมื้อนี้ก็เป็นพริก เขียวเฮาธรรมดานะครับที่เฮาเอาไว้ตำป่นตำแจ่วนะครับ นี่ก็เป็นนะครับมะฮอกกานี ส่วนนี้ก็สิเป็นอีกผักอีตูกำลังงามครับนี่ นี่ครับผักอีตูนะครับเด้อ ผักอีตูนะครับ ปลูกใส่กระถางทิ้งๆไว้นะครับเด้อ บักถั่วพุ่มก็ปลูกได้นะครับเด้อสำหรับผู้ใดมีบักถั่วพุ่มพันธุ์ขาวหรือว่าบักถั่วพุ่ม หรือว่า บักถั่วข้างก็ได้นะครับปลูกทิ้งๆไว้ก็ได้เลาะๆหัวเลาะๆครัวเฮาก็ได้อันนี้ก็คือเป็นพืชผักสวนครัวแต่ว่าเฮาปลูกใส่กระถางไว้นะครับ นี่ก็เป็นผักอีตู อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะครับ ผักอีตูคือกันนะครับเด้อหรือว่าแมงลักบ่พี่น้องเขาเอิ้น คนไทยนะครับคนอีสานเอิ้นผักอีตูนะครับ หรือคุณตูบ่พี่น้องนี่ ครับกำลังงามเลยนะครับไป ถืกฝนทุกมื้อนะครับ นี่ ก็งามปานหยังนะครับมาปลูกในกระถางไว้กินเองนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับแล้วก็ทยอยปลูก พืชต่างๆลงไปอีกนะครับหลายอย่างหลายแนว นะครับเด้อนี่ กำลังความงามนะครับ จะก้นขี้ดินอยู่ในสวนเฮานี่พี่น้อง อันนี้ก็ห้อยหนีบ หนีบไปนะครับเมื่อเช้านี่ ข้างในนี่ก็จะมีนี่เลย ห้อยปลูก ปลูกบักพริกไว้ทิ้งไว้อยู่นะครับนี่ ต้นหนึ่งอยู่ นี่ก็ห้อยหนีบเอาไปใส่แกง สายบัวนะครับเมื่อเช้านี่ นี่ครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบักพริกนะครับเด้อ พริกกะเหรี่ยง ถัดมานี่ก็พริกกะเหรี่ยงคือกันนะครับนี่กำลังขึ้นนะครับ กำลังทยอยติดกำลังทยอย แตก แตกบ่ทันได้มายงนะครับเด้อ ยงไอ้ต้นเออพื้นดินนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง ส่วนนั้นก็ที่เป็นกล้วยที่เอามาจากจังหวัด ไอ้ อิหยังอะสารคามบ่พี่น้อง เป็นกล้วยร้อยหวีนะครับเด้อกล้วยประดับนะครับปลูกทิ้งไว้แล้วเพิ่นให้มาสามต้นมื้อนั้นนะครับคลิปมื้อที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นกล้วยร้อยหวีนะครับปลูกไว้หน้าสวนนะครับแซมๆกันทิ้งไว้ก็หามันใหญ่มันงามนำนะครับนี่ ก็เอามาปลูกหน้าสวนเฮานะครับ นี่คือปลูกพืชในกระถางนะครับเพื่อบริโภคนะครับเด้ออันนี้คือเป็นหุ่นหุ่นน้อยนะครับ หุ่นน้อยแล้วก็ ลองลงลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ปลูกปลูกปลูกพร้อมกัน นี่ก็ปลูกพร้อมกันอันนี้งามกว่านะครับนี่ ปลูกพืชบักพริกนะครับเด้อเป็นดอกพริก ในกระถางเฮา คือดูแลรักษาง่ายนะครับเด้อการปลูกในกระถางข้อดีของเขา นี่ครับ เขาจะเอาดินมาเพิ่มถ้าดินมันลดนะครับเขาก็เอาดินมาเติมก็ได้นะครับเด้อ หรือว่าขี้งัวขี้ควายเขาก็มา โรย บริเวณโดยรอบได้เลยนะครับถ้าผู้ใดมีปุ๋ยมีหยัง นี่นะครับ เห็นบ่ คือการดูแลรักษาหรือว่าการถอนหญ้าถอนยูมันสิง่ายกว่ากันนะครับนี่เขาย่างผ่านเช้าผ่านแลงเขาก็ถอนได้นะครับเด้อ โอ้อันนี้ผักหวานตัวนี้พี่น้อง กำลังขึ้น ผักหวาน มีต้นเดียวถ้ามันใหญ่มันก็กินบ่ไหวพุ่นแล้วครับพี่น้องตัวนี้ เราต้องดูแลเขานะครับ นะครับ นี่ก็เป็นกระเลียงนะครับแล้วปลูก บ่ถึงคืบจ่อยนะครับพวมที่ <laughs> ปลูกผสมไปเลยนะครับปลูกที่ๆเลย เห็นไหมครับต้นน้อยต้นน้อยต้นใหญ่ก็มีนะครับ นี่มันกำลังพวมขึ้นอีกจักหน่อยก็เด็ดยอดนะครับนี่ ให้มันสูงกว่านี้เขาก็เด็ดยอดนะครับยอดนี่ กำลังสวยงามมากนะครับ ผักอีตู แล้วก็ พริกกะเหรี่ยงนะครับเด้อนี่ ความงามก็ตามระดับนะครับนี่ตัวนี้ นี่แหละพี่น้อง ความงามตามระดับนะครับ ส่วนทางนี้ก็ นี่ครับเป็นพืชกระถางอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ้สะระแหน่เขาเอาลง ลงมาปลูกจริงๆไว้นะครับนี่ กำลังพวมติดนะครับนี่ก็เป็นพืชกระถาง ปลูกในห่มในเงากันนะครับเพิ่งเอาลงไปได้ บ่ทันพออาทิตย์นะครับกำลัง กำลังผุดขึ้นมานะครับ ส่วนนี้เงาอันนี้ก็จะเป็นไอ้ ไอ้นั่นนะครับ ทั้งสลิดหน่วยทั้งสลิดดอกนะครับ ข้างในนั่นเป็นสลิดดอกนะครับด้วย กำลังขึ้นเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสลิดดอกนี่เป็นสลิดหน่วยกำลังแทงยอดนะครับเนี่ย เขากำลังแทงยอดนี่ ปลูกโค่นต้นบักบักบักยมเลยนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับนี่ตัวนี้ ผสมเลยนะครับฟ้าทะลายโจร นี่สะระแหน่นะครับ ปลูกผสมเลยนะครับตัวนี้ ฟ้าทะลายโจร สะระแหน่ส่วนทั้งนี้ก็จะเป็น นี่แหละพวกสะลงสลิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะครับเด้อพริกรุ่นใหญ่รุ่นแรกนะครับ นี่แล้วก็ปลูกเสริมลงไปนะครับ นี่เห็นบ่ กำลังขึ้นนะครับเขาก็เด็ดยอด เพื่อให้เขาแตกนะครับเรื่อยๆ แล้วก็ปลูกแซมหมู่ที่หน่อย บักฮุงเตี้ยคือสิบ่ได้บ่ได้กินนะครับพี่น้องเบิ่งแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นรุ่นรุ่นใหญ่ที่เขาปลูกก็คือ สามารถเอาไปใส่ แกงนั่นแกงนี่หรือว่าตำหรือไปกิน กับส้ม หมูส้มงัวได้แล้วนะครับนี่รุ่นนี้ที่ว่ารุ่นกำลังอ่อนดีๆนะครับนี่รุ่นนี่เห็นบ่เป็นพริกกะเหรี่ยงพันธุ์ที่ดกนะครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่แหละ กำลังพ่วมออกอันนี้คือกันครับนี่พี่น้องอันนี้กินได้แล้วเด้อครับมันดก นี่ข้อดีของเขาคือบักพริกกะเหรี่ยง นี่แหละที่ ที่กำลังเพาะแล้วก็กำลัง ปลูก มูนี่ก็ปลูกทยอยปลูกใส่กระถางนะครับนี่ เพราะพี่น้องถามมาหลายนะครับถามในมันนะครับแต่ว่าเฮาก็ บ่ได้มีหน่วยแก่ท่านได้มีหน่วยแก่ให้นะครับ นี่เพราะว่าเขาเจ้าถามมาหลายนะครับบักพริกกะเหรี่ยง ดกนะครับมันเป็นลูกดกนะครับเด้อนี่ ตัวนี้นะครับ เห็นบ่ ลูกดกหน่วยใหญ่นะครับเด้อหน่วยซ้ำนิ้วก้อยหรือว่าใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกนะครับบักพริกกะเหรี่ยง เนี่ยเขาปลูกในสวนในกระถางเขาไว้นะครับ แล้วก็ที่เอาไปลงในพื้นดินต่ออีกนะครับที่เขาเพาะไว้ที่อยู่ข้างๆผมพี่น้องแล้วก็จะเห็นนะครับ แล้วดอกเขาดกแห้งนะครับเด้อ นี่ นี่เบิ่งเอา ปลูกในกระถางนะครับนี่คือกินตอนนี้นะครับกินกับกับส้ม หมูส้มงัวนะครับส้มปลากำลังแซ่บเลยนะครับตัวนี้ พริกกะเหรี่ยงเฮาเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันดกนะครับแล้วมันออกตลอดนะครับอันนี้ก็สิมี นะครับขึ้นมาอีกนี่เห็นบ่ลูกของเขานะครับคือเขาเด็ดยอด ทิ้งๆไว้แล้วครับนี่นะผมสะออนหลายครับพี่น้อง ถ้าแม่นเขาปลูกหลายๆครับเก็บบ่ทันเลยแหละเก็บทงบ่ค้าบ่ทันดอกนี่ นี่ครับ ลูกเขาดกอีหลีนะครับ เบิ่ง พี่น้อง นี่นะปลูกพืชในกระถางนะครับ ไว้กินนะครับเด้อนี่แต่ว่าถ้าในมันแก่มันหยังเขาก็ สิ ขยายต่อนะครับหว่านเรื่อยๆนะครับเด้อผมสิหว่านเรื่อยๆถ้า ต้นนี้เฮาเฮาสิกินพร้อมเก็บเมล็ดพันธุ์พร้อมเพราะว่าหน่วยมัน สมบูรณ์งามนะครับนี่ หว่านก็สิหว่านในกระถางหม่องเก่านี่นะพี่น้องแถวๆบริเวณนี่ครับกระถาง ล้อรถยนต์นะครับ ส่วนส่วนนี้ครับเฮาก็ ปุ่นแป๊บเดียวครับปลูกแป๊บเดียวนะครับนี่ งามแฮงเห็นบ่พี่น้อง ปลูกแป๊บเดียวนะครับอันนี้ก็เลี้ยงคือกันนะครับเด้อ ก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ เลี้ยงเหมือนกันนี่ครับ กำลังสิให้ต้นมันแก่มันแข็งก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวมันมันมันอวบอวบน้ำอวบฝนอยู่ครับตัวนี้ อันนี้ก็คือได้เป็นร้อยต้นนะครับ หรือมากกว่าร้อยต้นนะครับเด้อนี่ตัวนี้ ก็สิลงเร็วๆนี่แหละครับนี่ตัวนี้ แต่ว่ารอให้มันแข็งก่อนนะครับมันอ่อนอยู่ คือโจโก้ยังคักนะครับนี่ เป็นพืชเป็นบักพริกพันธุ์เดียวกันนะครับเด้อเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์นี่แหละนี่ นี่ คือว่าสิปลูกเอาแนวนะครับปลูกเอาแนวก่อน นี่แหละพี่น้องถามหามาหลายเฮาก็ จักสิจังใดแต่ว่าก็นี่แหละ ก็สิได้แนวอยู่นี่แหละครับนี่ นี่แหละพี่น้อง ให้มันแข็งก่อนต้นมันอ่อนถ้าเฮาเด็ดไปปลูกมันก็สิ เหี่ยว แล้วต้นมันสิบ่แข็งแรงมันก็สิตายนะครับนี่ นี่ค่อยๆเรียกไปปลูกทีละน้อย คือว่าให้มันเหียดฝนแล้วเราก็จึงสิทำการปลูกนะครับเด้อเพียหนึ่ง นี่ให้มันเหียดฝนก่อนนะครับ นี่ อืมห้อยเขาเจ้ามาลกแบบตามแล้วครับ นี่พี่น้อง ดูแลง่ายนะครับเด้อเฮาหว่านอันนี้หว่านเสร็จเฮาก็สิ เอามาหว่านอีกนะครับนี่ นี่เอามาหว่านลงอีก นี่พี่น้อง พริกกะเหรี่ยงนะครับ เบี้ยกำลังขึ้นสูง ถืกฝนพร้อมมาที่นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ มันต้องให้สูงกว่านี้นะครับ มันอ่อนอยู่ตัวนี้ มันอ่อนอยู่นะครับตัวนี้นะครับ พริกกะเหรี่ยง ต้น ที่เฮาหว่านนะครับเด้อที่เฮาหว่าน เพื่อขยายพันธุ์นะครับนี่ตัวนี้ นี่แหละ มันต้องมันต้องให้มันแก่นะครับแก่กว่านี้แข็งกว่านี้อันนี้มันยังอ่อนอยู่ครับลำต้นของเขามันอ่อนอยู่ เห็นไหมพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ปานใดนะครับ หว่านเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับเบี้ยพริกเฮา ก็หว่านทิ้งๆไว้ข้างกระท่อมนาเนี่ยครับ ใส่กระถางนะครับถ้าเฮาบ่มีหนานเฮาก็ บ่มีแปลงเฮาก็ใส่กระทงกระถางทิ้งไว้ ปลูกแซมๆทิ้งๆไว้ นำหม้องหั้นหม้องนี้นะครับนี่ตรงนี้คือผมปลูกครับผมก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับนี่เลยมันก็ขึ้นแล้วเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ต่อนะครับแล้วเราก็ค่อยๆทยอย หว่านทิ้งๆไว้อีกหว่านทิ้งๆไว้อีกนะครับ เราก็ได้ปลูกเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ต้นนะครับสองต้นนะครับเบิ่งทางนี้นะครับ นี่ก็กำลังพวมขึ้นนะครับเด้อนี่ นี่อยู่ใต้ห่มต้นกล้วยนะครับนี่อันใดอยู่ในห่มหลายมันก็สิเป็นหน่วยหรือว่าเป็นอันนั้นที่บ่ค่อยปานใดนะครับนี่อยู่ในห่มแห้งหลายนะครับ เนี่ย เป็นได้กินกับส้มแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งนี่นะ ลูกของเขานะ กัดกินกับส้มงัว คือสิคักนะครับเห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง กำลังพวมออก เดี๋ยว กำลังพวมออกนะครับนี่เขาก็ปลูกใส่กระถางกันนะครับเด้ตัวนี้มูนั่นก็เป็นกับบักบักพริกอันเคี้ยนะครับนั่น บักพริกเคี้ยแล้วก็บักพริกกะเหรี่ยงนะครับตัวนั้น นั่นแหละบักพริกเคี้ยบักพริกกะเหรี่ยงเขาปลูก ปลูกใส่กระถางไว้นะครับให้มัน นี่ครับไม่ได้แนวแล้วก็ได้บริโภคของเองพร้อมนะครับโดยการรักษาง่ายๆนะครับ อยู่ในกระถางนี่แหละพี่น้อง นี่ แล้วก็จะมีพวกรุ่นพุ่นเลย ในกระถางอีกรุ่นนี้ก็มีนะครับนี่ รุ่นนี้ก็มีอีกนี่ พวกนี้ที่อยู่ในห่มเลยนะครับนี่ อยู่ในร่มเลยนะครับนี่พวกนี้ ปลูกแซมกันไปเลยนะครับ ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อเป็นปัวการปลูกพืชในกระถาง แม่ยางนาเฮาหงพี่น้อง ต้นใหญ่แห้งแล้วครับท่วมหัวแล้วนะครับเด้อนี่ ยางนาเฮา แล้วก็ที่ปลูกนี่แหละพืชไว้ข้างๆ นี่แหละครับประมาณนี้พี่น้องเด้อ กับพาพี่น้องเขาเบิ่งกันนี่แหละ ปลูกการปลูกพืชในกระถางนะครับ ปลูกพืชในกระถางแล้วก็ นะครับเอาไว้กินแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อนะครับ เป็นการเกษตรอีกแบบรูปแบบหนึ่งที่ง่ายๆนะครับ ไว้ใกล้มือเฮาก็จะได้กิน ได้เก็บกินง่ายๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ